มื้อนี้ก็ว่าสิลงมาหว่านข้าวกับลุงอั๋น เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าพยากรณ์อากาศเพิ่นก็บอกว่า วันนี้ฝนจะตก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น ตกเท่าใดก็ช่างดอกเนาะจ้ะฮอดยามเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดคือเก่า อันนี้กำลังเตรียมไถดินอยู่อยู่เด้อค่ะเด้อ ไถดินอันนี้รอบนี้รอบที่สามแล้วจ้ะไร่นาไร่นี่เนาะก็รอบแรกก็ไถฆ่าหญ้ารอบที่สองลุงอั๋นเพิ่นก็ไถฆ่าหญ้าคือเก่าเนาะรอบที่สามนี่ก็คือเนี่ยกำลังไถอยู่เนี่ยจ้ะอันนี้จะเตรียมหว่านแล้วเนาะเตรียมหว่านแล้ว หันมาทางนี้เป็นข้าวปลูกอืมนะข้าวปลูกนี่บ้านพี่น้องเฮ็ดคือบ้านป้าแตงบ่นะอันนี้หว่านนาตมเนาะหว่านนาตมก็คือก็คือนามีแต่น้ำแบบนี้ <laughs> บ่แม่นหว่านนาแห้งเนาะจ้ะเออหว่านนาตมขั้นตอนก็เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็พอเฮ็ดได้อยู่เนาะค่ะอันนี้เป็นข้าวปลูกอย่างที่บอกนะจ๊ะป้าแตงเอาข้าวเปลือกนะคะไปแช่น้ำไว้สองคืนนะคะสองมื้อสองคืนเต็มๆเด้อจ้ะนะคะหลังจากสองมื้อผ่านไปแล้วเอ้ยสองคืนผ่านไปแล้วเนาะป้าแตงก็จะเอาขึ้นจากน้ำให้ลุงอั๋นเพิ่นเอาขึ้นมาจากน้ำนะคะก็เอากระสอบแบบนี้แหละนี่นี่นะคะกระสอบแบบนี้แหละขึ้นมาตั้งไว้อ่าข้างเทิงตั้งไว้อยู่เทิงข้างเทิงเนาะเทิงคูสาหรือว่าเอาออกจากน้ำขึ้นมาตั้งไว้ข้างเทิงแล้วก็เอาไว้อีกคืนหนึ่งนะคะภาษาอีสานบ้านเราก็เอิ้นว่าเอามาหมอกไว้อีกคืนหนึ่งเนาะเอามาบ่มไว้อีกคืนหนึ่งนะคะผ่านไปเนาะพอมื้อนี้มื้อที่หนึ่งสองสามมื้อที่เดี๋ยวเด้อคืนที่หนึ่งคืนที่สองคืนที่สามนะคะคืนที่สามผ่านไปเช้ามื้อนี้ป้าแตงกะไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งแล้วก็นี่จ้ะเพิ่นจะแตกตาบ้านเราเอิ้นแตกตาบักจาบนะคะแตกตาแบบนี้หรือว่าเป็นข้าวงอกแบบนี้ขึ้นมานะคะบางเมล็ดก็จะมีฮากนะคะบางเมล็ดก็แค่เพิ่งจะแตกตาขาวๆนะคะเนี่ยค่ะสังเกตว่าจะมีอันที่ยาวนำแล้วก็อันสั้นพร้อมหรือว่าอันบางอันก็หัวแต่แตกตาซื่อๆนะคะอันเนี้ยนะคะพร้อมหว่านแล้วพร้อมหว่านนะคะพร้อมที่จะเป็นพันธุ์ข้าวปลูกเขาได้แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวป้าแตงให้เบิ่งเนาะนี่นะคะพร้อมหว่านก็คืออันนี้เพิ่นพร้อมที่จะเกิดแล้วเนาะจ้ะเนี่ยแตกตาบักจาบขาวๆสิล่ะจ้ะค่ะอืมข้าวปลูกพร้อมคนก็พร้อม คนเตรียมแปลงนาก็พร้อมนะคะ แต่ว่าฝนนี่สิพร้อมไปนำเราบ่เดี๋ยวให้เบิ่งฝน มืดมาทุกสารทิศแล้วค่ะ สงสัยสิตกแท้ๆล่ะ ฝนก็พร้อมนะ ก็คือพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะ ก็สิหว่านคือเก่านั่นล่ะ ตอนนี้รอให้ลุงอันเพิ่นเตรียม เตรียมไร่นาไร่นี่ก่อนเนาะ ไถจักหน่อยจ้ะ ค้นดินขึ้นมาจักหน่อยแล้วก็จะเอาคาด คาดปรับให้มันเรียบๆเนาะ หลังจากนั้นป้าแตงก็จั่งจะเอาข้าวไปหว่านเด้อค่ะ หลังจากนั้นก็จั่งจะเอาข้าวปลูกที่เราเตรียมมานี่เอาไปหว่านลงเนาะ อันนี้ให้ลุงอันเพิ่นไถเตรียมแปลงดีดีก่อนจ้ะ เฮ็ดนาตมดีอยู่อย่างค่ะ หญ้าจะน้อย หญ้าจะบ่มี แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ปรับนาพร้อมนะคะ มันจะบ่คือกับเฮ็ดนาแห้งเนาะ ปีที่แล้วป้าแตงว่านาแห้งค่ะ ปีนี้ฝนดีคัก ฝนดีแต่หัวปี แล้วนาป้าแตงมันเป็นนาอยู่ลุ่มเนาะค่ะเนาะ อยู่ลุ่มรับน้ำทั้งหมด พอฝนมาปุ๊บ ฝนหัวแรกมาปุ๊บเนี่ยคือน้ำเต็มนาเลย <laughs> พอน้ำเต็มนาเสร็จปุ๊บ เราก็เฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ ก็รอจังหวะนะคะ เอาน้ำออกแล้วก็เนี่ยค่ะ ไถแบบนี้ เพื่อจะเตรียมหว่านข้าวเนาะจ้ะเนาะ ลุงอันไถมาแล้ว คนไถนาเรารอบแรกก็ให้รถไถใหญ่เพิ่นมาไถนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าพอไถซอยๆจั่งซี้รถไถใหญ่เพิ่นก็บ่กล้าลงเนาะ เพิ่นย้านรถเพิ่น เพิ่นติด ติดหล่มเนาะค่ะ เราก็ต้องเอารถไถน้อยเดินตามเรานี่แหละมาไถเอง ค่อยค่อยเฮ็ดไปนะคะ เสร็จจากไถแล้วลุงอันมันก็จะเปลี่ยนเป็นคาดเด้อค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการคลาด นี่ลุงคนเก่งของเราก็สิเอาคาดลงมาใส่ในรถแล้วถอดผานไถไว้เทิงคู่แท้ขนาดจ้ะ อันนี้ก็มาใส่คาด เดี๋ยวเราจะคาดหน้าให้มันเรียบๆก่อน ขั้นตอนนั้นป้าแตงก็จั่งสิลงไปหว่าน ไปหว่านข้าวนะคะ เดี๋ยวนี้ให้เบิ่งขั้นตอนของการคาดหน้า สมัยแต่กี้เราก็ใช้แบบแรงงานของควายเนาะ อันนี้เราก็ใช้แบบเป็นเครื่องจักรแล้ว เป็นรถไถนาเดินตามแล้วนะคะ ลุงอันเพิ่นก็ใส่คาดเสร็จแล้วนะคะ ไปแล้ว อืม ก็คาดปั๊บ เมื่อกี้เราไถไปแล้ว ตอนนี้เราก็คาด เป็นหยัง ฮะ ว่าแม่นปลา <laughs> ว่าแม่นพ้อปลาขี้ไถ บ่แม่นตั่วซั้นน่ะ ขั้นตอนและวิธีการเนาะค่ะ ป้าแตงก็ยังใช้ เอ่อ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ วิธีการยังใช้แบบเก่าเก่าอยู่เด้อค่ะ บ่ได้ใช้รถปั่น บ่ได้ใช้ให้เขาเจ้ามาปั่นโรตารี่เนาะจ้ะ อันนี้เราก็จะเฮ็ด เฮ็ดเองซะส่วนใหญ่เนาะ ก็บ่ได้จ้างบ่ได้หยังหรอกค่ะ ถ้าจ้างมันก็ค่าแรงก็แพง แพงคักเนาะ นี่ลุงเพิ่นก็พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะ คาดไปแล้วนะคะ คาดไปจนกว่าจะทั่วแปลงนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นป้าแตงก็ยังจะเอาข้าวปลูกมาหว่าน ข้าวปลูกที่เราเตรียมไว้ ตักข้าวปลูกใส่ถังเตรียมไว้จ้ะ ไปจ้า อันนี้คาดเสร็จแล้ว ป้าแตงก็จะหว่านข้าวแล้ว เอ๊ะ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  โอเค